สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ ก็ยังคงอยู่กับสูตรคำนวณเก่าๆอยู่ นั่นก็คืออันนี้คือหลักร้อยบนเก่า ซึ่งเป็นของใหม่ของวันที่ 1 สิงหาคม แต่เป็นของเก่าสำหรับ 16 สิงหาคมนะคะ เพราะเราจะใช้ในงวดต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเก่านะคะ 16 สิงหาคม 67 นะ ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยเหมือนที่ดิฉันพูดก็คือว่าผลรางวัลเขาออกไปแล้วเนาะก็คือ 0 4 1 แล้วก็ 46 นะคะ เราจะเห็นว่าผลการคำนวณที่เราแสดงไปเนี่ยปักหลักร้อยบนเนี่ยที่เราใช้หลัก10บน2ครั้งเนี่ยบวกกับหลักหน่วยบน2ครั้งนะคะบวก1คงที่นะเท่ากับ x บวก1บวก5เนี่ยเราคำนวณได้เลข9เลข0เลข5อันนี้คือหลักร้อยบนใช่ไหมหลักร้อยบนก็คือเลข0เขามาที่ตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะท่านไหนมาดูใหม่ถ้าอยากจะดูการคำนวณก็ย้อนไปดูคลิปวิดีโอของงวดก่อนนะที่เป็นงวด1สิงหาคมนะคะว่าสูตรนี้เข้าจริงหรือไม่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เคยมาดูดิฉันในคลิปนี้ในงวดที่แล้วนะขอความกรุณาถ้าเห็นพิมพ์ว่าเห็นด้วยนะคะว่าสูตรนี้เราลงไว้ก่อนจริงนะทีนี้สูตรนี้ความจริงแล้วเราย้อนสถิติกลับไปตั้งแต่งวดที่ออก 598 และ 79 ใช้ตำแหน่งหลัก10บน2ครั้งบวกหลักหน่วยบน2ครั้งแล้วก็บวก1คงที่เท่ากับ x บวก5บวก1ทีนี้เราจะไม่บวกนะคะเราก็จะไปบวกงวดท้ายสุดเลยเรามาดูสถิติกันคร่าวๆนะคะอันนี้เราคำนวณได้561ออก116และ17นะคะ1ก็มาที่ตำแหน่งของหลักอะไรคะร้อยบนเพราะว่าสูตรนี้คือสูตรร้อยบนถ้ามาหลักอื่นเราก็เป็นที่เข้าใจว่าเขามาก็แล้วกันแต่เราไม่ได้วงให้นะถัดมาคำนวณได้561อันนี้เลข6ก็มาที่หลักร้อยบนถัดมานะคะเลข5ก็มาที่หลักร้อยบนงวดต่อมาเลข5ก็มาที่ตำแหน่งหลักร้อยบนเช่นกันนะงวดต่อมาเลข5ก็มาที่หลักร้อยบนเช่นกันงวดต่อมาคำนวณได้แล้วเลข3ก็มาที่หลักร้อยบนและงวดที่ผ่านมาคำนวณได้3ตัวนี้905 0มาที่หลักร้อยบนทีนี้เราจะมาดูของงวดต่อไปวันที่16 สิงหาคม 67นะคะเราก็ใช้ตำแหน่งของหลัก10บน2ครั้งบวกหน่วยบน2ครั้งนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืมบวก 1 คงที่นะ เท่ากับ x บวก 1 บวก 5 4 บวก 4 นะคะ ได้ 8 นะคะ 1 บวก 1 ได้ 2 8 บวก 2 ได้ 10 10 บวก 1 เป็น 11 เราใส่ 1 และ 1 บวก 1 ก็ได้ 2 ใช่ไหมเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนิดนึง ได้ 1 1 บวก 1 ได้ 2 และ 2 บวก 5 ก็ได้ 7อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการนะคะ8บวก2ได้ 10 บวก 1 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 5 ได้ 7 นะตรงนี้ ซึ่งไม่อาจทราบว่าสมการดังกล่าวจะเดินต่อหรือไม่ ท่านไหนประสงค์ที่จะจดสูตรคำนวณนะคะ หลัก 10 บน คูณ 2 นะคะ จะใช้การคูณการบวกก็ได้นะคะ บวกหลักหน่วยบนคูณ 2 บวก 1 คงที่ เท่ากับ x บวก 1 บวก 5อันนี้ก็คือสมการ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมรับฟัง สำหรับท่านไหนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ในงวดที่แล้วนะ รบกวนพิมพ์ว่าเห็นด้วยนะคะ ก็เพื่อที่จะได้ให้คนที่เข้ามาใหม่เขาได้มาดูว่าโอเคได้ลงแล้วจริงนะ แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจนะคะ ว่าลงแล้วจริงหรือไม่ รบกวนย้อนไปดู คลิปวิดีโอของงวดที่แล้วได้นะ ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่มาเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปวิดีโอสำหรับคลิปนี้ฝากลาไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปอื่นๆที่เหลือนะดิฉันจะไม่ได้อัดลงทีเดียวนะคะดิฉันก็จะมีเวลาว่างดิฉันก็จะค่อยทยอยลงให้ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งที่รับชมรับฟังสวัสดีค่ะ